สวัสดีครับทุกคน ทำไมคนถึงนิยมเลี้ยงแมวสฟิงซ์ แมวสฟิงซ์เป็นแมวสายพันธุ์ที่มีเอกลักษณ์โดดเด่นจากลักษณะทางกายภาพที่ไม่มีขน ทำให้มันนั้นเป็นที่นิยมในหมู่ผู้รักแมวทั่วโลก แล้วเหตุผลหลักที่ทำให้คนนั้นเลือกเลี้ยงแมวสฟิงซ์มากขึ้นจะมีอะไรบ้างเราไปชมกันเลยครับ 1. ลักษณะเฉพาะที่โดดเด่น สฟิงซ์เป็นแมวที่ไม่มีขน ซึ่งทำให้มันนั้นดูแตกต่างจากแมวสายพันธุ์อื่น ขนที่ขาดหายไปทำให้เห็นรายละเอียดของผิวหนังที่ยับย่น ซึ่งบางคนมองว่าเป็นความงามที่ไม่เหมือนใคร นอกจากนี้แมวสฟิงซ์นั้นยังมีหูที่ใหญ่ ตาโต แล้วก็กล้ามเนื้อที่เด่นชัด ทำให้มันนั้นดูมีเสน่ห์และก็เป็นที่ดึงดูดใจครับ 2. ความเป็นมิตรและก็นิสัยที่น่ารัก สฟิงซ์มีลักษณะนิสัยที่เป็นมิตรและก็เข้ากับคนได้ง่าย มันเป็นแมวที่รักความอบอุ่น และชอบอยู่ใกล้ชิดกับเจ้าของ ซึ่งทำให้เจ้าของนั้นรู้สึกผูกพันและก็มีความสุขในการเลี้ยง แมวสฟิงซ์ยังเป็นแมวที่ชอบเล่นและก็มีพลังงานสูง ทำให้มันนั้นเป็นเพื่อนที่ดีสำหรับครอบครัวที่มีเด็ก หรือว่าคนที่ชอบเล่นกับสัตว์เลี้ยงครับ 3. การดูแลรักษาที่ไม่ยุ่งยาก แม้ว่าการไม่มีขนจะหมายถึงว่าแมวสฟิงซ์นั้นต้องการการดูแลรักษาผิวหนังมากกว่าแมวสายพันธุ์อื่น เช่นการอาบน้ำเพื่อกำจัดน้ำมันที่สะสมอยู่บนผิวหนัง แต่ในด้านของการทำความสะอาดบ้าน การเลี้ยงแมวสฟิงซ์นั้นสามารถช่วยลดปัญหาการเก็บขนที่หลุดร่วงในบ้านได้ นอกจากนี้แมวสฟิงซ์ยังไม่ก่อให้เกิดอาการภูมิแพ้ในคนที่แพ้ขนสัตว์ ซึ่งเป็นข้อดีสำหรับผู้ที่แพ้แมว แต่ยังอยากเลี้ยงสัตว์เลี้ยงครับ 4. ความรู้สึกพิเศษในการเลี้ยง การเลี้ยงแมวสฟิงซ์อาจให้ความรู้สึกพิเศษแก่เจ้าของ เนื่องจากมันนั้นเป็นสายพันธุ์ที่หายากและก็มีค่าครับ ซึ่งทำให้เจ้าของนั้นรู้สึกภูมิใจและก็มีความสุขที่ได้เลี้ยงสัตว์เลี้ยงที่ไม่เหมือนใคร การมีแมวสฟิงซ์ยังเป็นการสร้างความรู้สึกเชื่อมโยงกับกลุ่มคนที่มีความชื่นชอบและก็ความสนใจในสิ่งเดียวกัน เป็นอย่างไรบ้างครับ แมวสฟิงซ์เป็นสัตว์ที่มีเอกลักษณ์ทางกายภาพและก็นิสัย การไม่มีขนนั้นทำให้มันดูแตกต่าง และเป็นที่สนใจของใครหลายคน นิสัยที่เป็นมิตรและก็เข้ากับคนได้ง่าย ทำให้มันเป็นเพื่อนที่ดี การดูแลรักษาก็ไม่ยุ่งยาก และความรู้สึกพิเศษในการเลี้ยงทำให้แมวสฟิงซ์นั้นเป็นที่นิยมของหมู่คนรักแมวทั่วโลกครับ แต่ถ้าใครชอบคลิปนี้และคิดว่ามีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์ แชร์ Subscribe และที่สำคัญอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ